รวมพลังของแผ่นดิน รวมไทยทุกถิ่นสมานสามัคคี รวมไทยกู้ชาติที่องอาจเสรี ต่อสู้ภัยรีผู้มารุกราน รวมพลังรวมไทยผู้รักชาติยืนหนึ่งองอาจ ขจัดภัยชาติอย่างอาจหาญเปลี่ยนผู้ปกครอง สนองคุณชาติ ขับไล่อันธพาลที่สร้างความร้าวฉาน ขึ้นบนแผ่นดิน สามัคคีรวมพลังไทยทั้งแผ่นดิน ไทยยังไม่สิ้นราชของแผ่นดิน กว่าชาติไหนไหนร่วมมือขจัดเสี้ยนหนาม
28 มิถุนายน 2568 การชุมนุมของกลุ่มรวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตยไทย บริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ มีแกนนำสับเปลี่ยนหมุนเวียนขึ้นเวทีปราศรัยท่ามกลางกลุ่มมวลนายสนธิญาณชื่นฤทัยในธรรม และนายแก้วสรรอดิโพธสลับกับการแสดงของนักร้องและวงดนตรี บนเวทีปราศรัยมีเนื้อหาโจมตีนางสาวแพทองธารมีการแลกผลประโยชน์กับครอบครัวของสมเด็จฮุนเซน และกรณีคลิปเสียงพาดพิงกองทัพทำให้นายกหมดความชอบธรรมที่จะบริหารประเทศ จึงเรียกร้องให้นายกลาออกรวมถึงคณะรัฐมนตรีด้วย จากนั้นเวลา 18:02 น.นายนิติธรล้ำเหลือตัวแทนแกนนำได้อ่านแถลงการพร้อมข้อเรียกร้อง 3 ข้อหลัก ดังนี้ 1. ให้นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีลาออกจากตำแหน่งทันที 2. ขอให้พรรคร่วมถอนตัวจากการร่วมรัฐบาลทันที 3. การแสดงจุดยืนของมวลชนเพื่อแสดงพลังปกป้องอธิปไตยไทย
สามัคคีรวมพลังไทยทั้งแผ่นดิน ไทยยังไม่สิ้นราชของแผ่นดิน ว่าชาติไหนไหนร่วมมือขจัดเสี้ยนหนาม ตั้งแผ่นดินไทยให้ไทยยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ ดำรงเอกราชไทยชั่วนิรันดร์กาล สามัคคีพลังร่วมกันหยุดยั้งอำนาจมืดกาลังรุกราน สมานสามัคคีรักเอกราชให้ยั่งยืนนาน ให้โลกกล่าวขานว่าไทยยังเป็นชาติไทย ยังเป็นชาติไทย ยังเป็นชาติไทย ยังเป็น ชาติไทย ยังเป็นชาติไทย รวมพลัง รวมพลัง รวมพลังแผ่นดิน รวมพลังไทยช่วยไทย
รวมพลังรวมไทยผู้รักชาติยังเงองอาจขจัดภัยชาติอย่างอาจหาญเปลี่ยนผู้ปกครองสนองคุณชาติขับไล่อันธพาลที่สร้างความร้าวฉานขึ้นบนแผ่นดิน สามัคคีรวมพลังไทยทั้งแผ่นดิน ไทยยังไม่สิ้นปราของแผ่นดินกว่าชาติไหนไหน ร่วมมือขจัดเสี้ยนหนามตำแผ่นดินไทยให้ไทยยิ่งใหญ่ ดำรงเอกราชไทยชั่วนิรันดร์กาล สามัคคีวันลังรวมกันหยุดยั้งอำนาจมืดกล้าล้ำรุกราน สมานสามัคคีรักเอกราชให้ยั่งยืนนาน ให้โลกกล่าวขานว่าไทยยังเป็นชาติไทย รวมพลังรวมพันแผ่นดิน รวมพลังไทยช่วยไทย เปลี่ยนผู้ปกครอง สนองชาติแล้วงาน รวมพลังแผ่นดิน รวมพลังไทยช่วย เปลี่ยนผู้ปกครอง รวมพลังรวมไทยผู้รักชาติยังเงองอาจ ขจัดภัยชาติอย่างอาจหาญ เปลี่ยนผู้ปกครองสนองคุณชาติ ขับไล่อันธพาลที่สร้างความร้าวฉานขึ้นบนแผ่นดิน สามัคคีรวมพลังไทยทั้งแผ่นดิน ไทยยังไม่สิ้นปราของแผ่นดินกว่าชาติไหนไหน ร่วมมือขจัดเสี้ยนหนามตำแผ่นดินไทยให้ไทยยิ่งใหญ่ ดำรงเอกราชไทยชั่วนิรันดร์กาล สามัคคีวันลังรวมกันหยุดยั้งอำนาจมืดกล้าล้ำรุกราน สมานสามัคคีรักเอกราชให้ยั่งยืนนาน ให้โลกกล่าวขานว่าไทยยังเป็นชาติไทย รวมพลังรวมพันแผ่นดิน สามัคคีรวมพลังไทยทั้งแผ่นดิน ไทยยังไม่สิ้นปราของแผ่นดินกว่าชาติไหนไหน ร่วมมือขจัดเสี้ยนหนามตำแผ่นดินไทยให้ไทยยิ่งใหญ่ ดำรงเอกราชไทยชั่วนิรันดร์กาล สามัคคีรวมพลังร่วมกันหยุดยั้งอำนาจมืดกล้าล้ำรุกราน สมานสามัคคีรักเอกราชให้ยั่งยืนนาน ให้โลกกล่าวขานว่าไทยยังเป็นชาติไทย รวมพลังรวมพันแผ่นดิน รวมพลังไทยช่วยไทย เปลี่ยนผู้ปกครอง สนองชาติแล้วงาน รวมพลังแผ่นดิน รวมพลังไทยช่วย เปลี่ยนผู้ปกครอง รวมพลังของแผ่นดิน รวมไทยทุกถิ่น สมานสามัคคี รวมไทยผู้ชาติที่องอาจเสรี ต่อสู้ภัยรีผู้มารุกราน
รวมพลังรวมไทยผู้รักชาติ ยืนองอาจขจัดภัยชาติอย่างอาจหาญ เปลี่ยนผู้ปกครอง สนองคุณชาติ ขับไล่อันธพาลที่สร้างความร้าวฉานขึ้นบนแผ่นดิน
สามัคคีรวมพลังไทยทั้งแผ่นดิน ไทยยังไร้สิ้นปราชญ์ของแผ่นดิน กว่าชาติไหนไหน ร่วมมือขจัดเสี้ยนหนามตำแผ่นดินไทย ให้ไทยยิ่งใหญ่ ดำรงเอกราชไทยชั่วนิรันดร์กาล สามัคคีเพิ่มรวมกันหยุดยั้งอำนาจจอมมืดกล้าล้ำรุกราน สมานสามัคคีรักเอกราช ให้ยั่งยืนนาน ให้โลกกล่าวขานว่าไทยยังเป็นชาติไทย